นั่นเองคุณครูสุมณฑาก็อยู่ในผู้พีคุณครูจอมก็อยู่ในผู้พีเราก็ถือว่าท่านยังให้ความรักความดูแลเอาใจใส่โรงเรียนผู้พีพิทยาคม อีกยาวนานนะคะค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน รองผู้อำนวยการสุทัศน์ กาญจนจิรนาในฐานะที่ท่านเป็นรองผู้อำนวยการและเป็นคุณครูเก่าแก่คนหนึ่งของโรงเรียนผู้พีพิทยาคมได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็อยู่ รุ่นเดียวกันกับคุณครูทั้งสามท่านมาโดยตลอดนะคะก็ขอเชิญท่านได้กล่าวความรู้สึก ในโอกาสที่คุณครูสุมณฑาคุณครูกิติเกษียณอายุราชการและคุณครูจอมเกษียณก่อนกำหนดนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองผู้การคณะครูที่เคารพแล้วก็สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน เมื่อก่อนนี้นะครับครูเล่าความเก่าสักนิดหนึ่งนะครับสั้นๆนะ เมื่อแรกโรงเรียนผู้พีไม่ได้อยู่สภาพอย่างนี้หรอกนะครับสภาพค่อนข้างที่จะลำบากมาก แล้วก็สถานการณ์ตอนนั้นเป็นเรื่องของการ เรื่องการเมืองกัน นะแล้วก็ชุดที่เรามาอยู่โรงเรียนที่ตั้งได้ก็เพราะว่าเป็นตำบลจริงๆก็มันเป็นเรื่องของการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเด็กที่นี่ ไม่ฉลาดเลย เป็นเขาเรียกว่าถูกเหยื่อถูกหลอกมากมายทั้งในเรื่องของการเมืองอะไรต่างๆเยอะแยะแล้วก็เป็นเมืองเถื่อนค่อนข้างเมืองเถื่อน เด็กก็ไม่ค่อยเรียนหนังสือ นะครับแต่ว่ามีตระกูลหนึ่งตระกูลนะครับที่นี่ก็คือตระกูลไทยเกิดปรากฏว่าโดยเฉพาะตระกูลของคุณครูจอมเนี่ยก็จะส่งลูกไปเรียนหนังสือนั่นคือรุ่นแรกของคนมหาชัยคนอื่นก็มีเรียนบ้าง นะครับแล้วทีนี้ก็ปรากฏว่าก็มีการเปิดโรงเรียนนี้ขึ้นมานะครับโดย จะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาของญาติๆพวกเราเนี่ยก็พยายามระดมทุนระดมกำลังสร้างด้วยตัวเองนะครับมีทั้งที่ทั้งขอซื้อทั้งที่ที่เขาบริจาค ยังไงก็เปิดโรงเรียนได้เมื่อก่อนครั้งแรกเนี่ยเป็นเรือนรุ่นปู่รุ่นพ่อเธอเนี่ยเป็นเรือนหลังคาจากไม่ใช่ไม่มีฝาอะไรเลยกระดานดำก็ไม่มีบางทีมีกระดานดำสักแผ่นมาช่วยกันทำนะครับแล้วแถวนี้เป็นหนองเป็นห้วยเป็นเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ใช่เป็นสภาพอย่างนี้ก่อร่างสร้างตัวกันมานานแล้วคนรุ่นแรกที่ก่อร่างสร้างตัวก็คือสามท่านนี้นะครับที่ก่อร่างสร้างตัวสร้างโรงเรียนผู้พีมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นถือว่าท่านทั้งสามเนี่ย สร้างคุณประการอันใหญ่หลวงให้กับโรงเรียนให้กับพวกเราได้เรียนหนังสือนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเราได้ระลึกถึงท่านเพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับชีวิตของท่านก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็สร้างที่นี่สร้างผู้พีจากไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งมีถึงปัจจุบันที่นักเรียนเห็นถ้าใครอยากดูภาพเก่าๆนะครับก็จะมีคุณครูเขาเก็บภาพเก่าๆไว้เยอะแยะเลยนะครับจากหลังคาจากที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเป็นโรงเรียนเป็นปัจจุบันนี้ แล้วก็ได้รับการยอมรับนับหน้าถือตาจากทั่วทั้งประเทศไทยนะครับของโรงเรียนมีชื่อถ้าบอกว่าผู้พีพิทยาคมมาก่อนแล้วไม่มีที่ไหนไม่รู้จักชื่อโรงเรียนผู้พีพิทยาคม นะครับก็ฝากไว้ก็ทั้งสามท่านได้สร้างเกียรติประวัติตรงนี้แล้วก็ให้โรงเรียนมีชื่อถึงระดับประเทศนะครับก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ขอบคุณ คณะครูทั้ง3ท่านซึ่งท่านเป็นผู้ที่ก่อสร้างโรงเรียนมาถือว่าเป็นคุณูปการอันใหญ่หลวงสำหรับที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะเพื่อไม่เสียเวลาก็ขอให้ นักเรียนก็คงระลึกไว้นะครับว่าชื่อทั้ง3ท่านนะครับคุณครูกิติสมบูรณ์เกื้อคุณครูสุมณฑาชนะพลแล้วก็คุณครูจอมไทยเกิดครับสวัสดีครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญท่านรองผู้อำนวยการพงศักดิ์นาครพัฒน์ค่ะได้มอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อแทนการขอบคุณ จากน้ำใจ จากความรักความปรารถนาดีของ คุณครูทุกท่านนะคะที่ มีต่อคุณครูทั้งสามท่านที่อยู่ข้างหน้าเราแล้วและบัดนี้ขอเชิญผู้เชิญดอกไม้นะคะ นำดอกไม้มาเลยค่ะ แล้วก็ขอเชิญท่านรองนะคะได้มอบช่อดอกไม้ให้แก่คุณครูกิติสมบูรณ์เกื้อคุณครูสุมณฑาชนะพลและคุณครูจอมไทยเกิดค่ะ